กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะบางคนก็บ่นว่าเพชรมันหายากจังครับพี่นะทำยังไงจะหาเพชรคำถามนี้เจอบ่อยมากนะผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะก็ก็เลยเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ที่ได้มาเนาะ อ่าเล่นบ่อยๆก็คือผมทำ ไอ ดี บ่อยไง <laughs> อ่ายังไงก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง sub นะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปดีๆนะฮะหรือว่าสาระต่างๆเกี่ยวกับเกมใหม่ๆนะฮะเพราะช่องเราจะเป็นเกมใหม่ๆแนะนำเรื่อยๆนะฮะ อยู่ใน playlist นะใครจะโหลดเกมใหม่ๆก็จัดสรรใน playlist นะชื่อว่าแนะนำเกมน่าเล่นนะไปหาดูเอาได้นะชอบแบบไหนก็ลิงก์โหลดใต้คลิปนะฮะส่วนวิธีหานะครับผม หาจากตรงไหนนะฮะอันดับแรกเลยครับผม อ่าอันนี้คือเพชรเราหมดแล้วใช่ไหมสมมติเราหาจากด่าน normal ด่าน hard หมดแล้วนะฮะ วิธีหาที่ดีที่สุดอีกวิธีหนึ่งก็คือนะฮะมาที่หน้า home นะครับผม อ่า คือผมไม่แน่ใจว่าผมไม่ได้ทำตรงนี้จนแบบเยอะนะ ผมไม่รู้ว่า ไอเนี้ยมันมีเพชรแจกหรือเปล่านะ อ่าแต่ตรงเนี้ยเพราะผมไม่เคยได้ทำเนาะ ถ้าส่วนตรงนี้มีเพชรแจกก็ ก็ดีไปนะ แต่นอกจากส่วนตรงนี้นะฮะที่ผมไม่รู้แต่ว่าที่อื่นผมรู้นะฮะก็คือนะฮะ เราได้จาก mission นะฮะ สมมติเพชรหมดแล้วนะด่าน hard ด่าน normal เนาะ mission daily นี่จะได้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะนี่ปกติเนี่ยสิบ เนี่ยน้อยมากนะฮะใช่ไหม อ่าต่อไปก็ normal mission นี่จะได้เยอะนะแต่บางคนทำหมดแล้วนะ บางคนเนี่ยไวนะฮะรอทำหมดแล้วนะ แล้วทำจากตรงนี้ได้จากตรงไหนอีกนะฮะผม อ่า special ไม่มีนะ เออได้อยู่ครับได้อยู่นิดหน่อยนิดหน่อย อ่าถ้าตรงนี้หมดแล้วนะฮะไม่รู้จะทำตรงไหนแล้วนะฮะ มันมีวิธีหนึ่งครับท่าน ใครที่มีตัวระดับนะฮะ เอส อาร์ เยอะๆนะฮะจะได้เปรียบนะในการหาเพชรนะฮะแล้วก็มาตรงนี้เลยครับท่าน อ่าตรง quest นะฮะ แล้วก็มาที่คำว่าเอ้ยไม่ใช่นะครับผมมาที่ character นะฮะ แล้วเราก็มาที่คำว่า level up นะฮะแล้วก็มาทำคำว่า ability นะฮะ ปกติเราจะทำ ยู อาร์ หมดอยู่แล้วถูกต้องไหมครับอ่า ยู อาร์ เราทำทุกตัวอยู่แล้วถูกต้องไหมครับผมอ่าพอเราทำเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะ ได้ขั้นละสิบขั้นละสิบใช่ไหมเนี่ยอย่างเนี้ย นะ มันก็จะได้ขั้นละสิบขั้นละสิบถูกไหมครับผมอ่าแต่เนี้ย ยู อาร์ มันก็มีของเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเราทำ ยู อาร์ แล้วตอนเนี้ย อ่าก็สมมติเราทำขั้นแบบเยอะแล้วอะจน awake แล้วใช่ไหมแต่ เอส อาร์ มันทำน้อยนะแล้วของมันดีนะครับผมเนี่ยสมมุติจะทำตัวนี้ใช่ไหมครับผม อ่าแล้วก็ปลดมาหมดเลยนะฮะ ของปลดมันน้อยนะฮะมันทำง่ายนะ ยู อาร์ เนี่ยทำขั้นละเนี่ยเอาถึงขั้นห้าเลยนะฮะนี่ก็ได้ห้าสิบเพชรนะ นี่อันนี้เราก็ ทำไปนะครับผมปุ๊บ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 มันใช้ของน้อย นี่นะครับผม ปึ๊บ เอาเวกไปเอ้ยอันนี้ไปนะครับผม นี่ครับแล้วก็อัพ skill ปุ๊บนะฮะ คอยดูนะจะได้ทีละสิบนะฮะ อ่าเห็นไหม แล้วมันทำง่ายและทำเร็วนะฮะแล้วช่วงกิจกรรมคูณสองเนี่ยใครเล่น ไอ ดี เดียวเนี่ยยาวๆก็หาเพชรจากตรงนี้แหละครับเนี่ยอัพขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ ขั้นห้านะฮะพอนะฮะ ใครจะอัพขั้นหกกันแล้วแต่ไม่ขัดศรัทธานะ แต่คงไม่ดีหรอกครับผมขั้นหกเนาะเอาแค่ขั้นห้าก่อนนะเอาเพชรไปใช้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเรามีกี่ตัวนะ เอส อาร์ มีกี่ตัวนะฮะผมมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะฮะ ก็ ขั้นห้าห้าสิบก็ อันนี้ห้าสิบห้าสิบก็เป็นร้อยสองร้อยสองร้อยห้าสิบยังไว้พอถูไถไว้ซื้อพลังงานได้นะฮะส่วนตัวระดับ R นะฮะผมยังไม่เคยลองว่ามันได้ไหมนะแต่ผมเอาเด้งออกเฉยเลยขออภัยด้วยนะท่าน แต่ตัวระดับ R เนี่ยผมยังไม่เคยลองนะผมจะลองให้ดูตรงนี้เลยสดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวขออภัยนะ ตั้งนานไม่เด้งครับมาเด้งตอนอัดคลิปนะฮะ ตอน stream ไม่ยอมเด้งเลยนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ ปั๊บเข้ามานะฮะ อ่า ขอโทษทีนะครับผมเข้าไปไปครับ character นะฮะ อ่าไปที่ ability board นะฮะ เดี๋ยวผมจะอัพตัว R ที่น่าจะใช้ได้ดีๆหน่อยนะ อ่าตัว R ก็น่าจะได้เหมือนกันนะผมว่านะ คือผมนึกไปนึกมาเอ้ยมันเหมือนบีบเบสโซหรือเปล่าวะ <laughs> เนาะที่บีบเบสโซอัพขั้นตารางนะตามสีตามสีแล้วก็มาอัพขั้นเอาเพชรอย่างเงี้ยเหมือนทุกตัวเหมือนกันนะผมว่าคล้ายๆกันเลยนะเนี่ย ของมันก็ไม่มีอะไรเยอะครับผมมันก็ง่ายนะถ้ามีช่วงมีดอกคูณสองไอดีใหม่ๆทำได้เลยนะฮะส่วนใหญ่ไม่ทำกันไงเพราะว่าพอเพชรหมดแล้วก็หากันอย่างเงี้ยครับผมใช่ไหม ส่วนใหญ่ไม่ทำกันตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ นี่ หาง่ายๆน้อยๆนะฮะ นี่คือเป็นวิธีอ่าที่ดีที่สุดแล้วแหละผมว่านะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จก่อนนะฮะ นี่ ก็สมมุติใครไม่มีทางไปเลยนะหาเพชรไม่ได้แล้วตันแล้วมาทำอย่างนี้ครับผม จะได้มีเพชรซื้อพลังงานหน่อยเนาะ อ่าแล้ว unlock ไปดูที่จะได้ไหมนะครับผม มันต้องได้ดิแต่อาจจะได้น้อย เฮ้ย ได้เท่ากันด้วย อ้าว สรุปแล้วก็คือ เอส อาร์ ก็ได้ตัว R ก็ได้นะฮะ ยิ่งทำตัว R ยิ่งดีนะผมเนาะ แต่ทำแล้วไม่ได้ใช้นะ ก็แนะนำให้ทำแค่ห้าพอนะฮะ ก็ตัว R แล้วก็มีบานเบอร์เลยอ่ะงานนี้นะผมเนาะ ก็ประมาณนี้ในการเทคนิคนี้ก็นึกถึงบีบเว็บโซก็เลยลองทำดูนะฮะ ก็มันใช้ได้นะฮะ เพราะว่าใครเคยเล่นบีบเว็บโซก็จะรู้ว่า เออทำตัวละครมันได้อยู่ แต่ว่านี่มันได้เท่ากันเลยนะสิบเพชรนะ ก็เอาไปทำกันแล้วกันนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือนะฮะ นี่เลยครับท่านนะฮะ มาที่ quest อ่า เรามาที่ arena arena มันจะมีเวลานะฮะหนึ่งเดือนจะได้เพชรครั้งหนึ่งนะฮะ อ่า มีคนบอกว่าเล่นเซิร์ฟนอกมานะ เขาบอกว่าหนึ่งเดือนจะมีครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ฝาก ข่าวสารนะเกี่ยวกับเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยว่า Guild War ญี่ปุ่นจะมาเร็วๆนี้ แต่ไม่ทราบว่าของ global เราเนี่ยจะแจมด้วยไหม ถ้าเซิร์ฟญี่ปุ่น Guild War เข้า global เข้าด้วย ได้แจมด้วยก็น่าอะไรที่สนใจนะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่ออนไลน์นะ จะเป็น Guild War แบบ Princess Connect นะประมาณนั้นแหละผมว่านะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กับข้อมูลดีๆแบบนี้นะฮะ ก็ นึกไปนึกมาก็ลองทำดูได้บังเอิญก็เลยว่าเฮ้ยมีคนถามเยอะไงผมก็เลยบอกเอ้ยเอ้ยมันทำบีบเว็บโซได้ป่าววะ อ่าผมก็เลยลองทำดูนะ มันก็สามารถใช้ได้ผมก็ทำสดๆเลยเมื่อกี้นะฮะ เอ่อ จากตัว R เนี่ยมีกี่ตัวก็ทำไปเลยนะผมเนาะก็หวังว่า ทุกจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมก็รอให้คลิปเป็นแปดนาทีแล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะให้กำลังใจให้กันด้วยนะจะได้มี อ่าผมจะได้ไปหาเกมใหม่ๆมาให้เล่นคลิปใหม่ๆนะหลายๆคลิปเนาะส่วนใหญ่ช่องผมก็จะเป็นเกมแนะนำเกมใหม่ๆเยอะๆนะ stream เกม อ่ากระแสเยอะๆหน่อยนะฮะเกมนู้นเกมนี้ผมก็พาเล่นเรื่อยๆนะประมาณนั้นนะฮะ ก็อย่าพลาดข่าวสารแล้วกันช่องผมมีแต่ เกมดีๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ แนะนำสักหน่อยนะว่าถ้าได้ตัวละครมาอย่างนี้แล้วนะฮะ เนี่ย สี่ตัวอย่างนี้แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องอ่าอันนี้คือผมรีได้สองตัวเนาะไอสวะแสงกับเดกุแสงถ้ามีสองตัวนี้ถ้าแสงแล้วแล้วมาเปิดตู้เนจิเระเนี่ยผมได้ตัวนี้ครับ แท้งน้ำนะฮะ อ่าใบแดงผมได้ตัวนี้นะฮะ อ่าแล้วไม่ต้องเปิดอีกนะผมแนะนำให้เก็บเพชรไว้นะฮะทำ quest ให้เยอะนะฮะทำ quest ให้เยอะๆ ทำไอ้นั้นให้เยอะๆแล้วก็ฟาร์มด่านให้หมดนะฮะ อ่าเอาให้หมดเอาให้สุดนะฮะ เพราะว่ามันอยู่ได้แค่เจ็ดวันคูณสองนะวิธีดูคูณสองดูตรงไหนว่าหมดตอนไหนนะกดตรงนี้นะฮะรูปหนูแล้วก็ดูตรงนี้นะฮะอันนี้เหลืออีกห้าวันนะฮะพยายามทำให้หมดนะฮะ quest อันนี้ต้องทำด้วยนะฮะจบปุ๊บก็ได้ใบตัวเอ่อใบสุ่มเปิดตัวฟรีนะฮะจบอ่าหอคอยอะเนาะ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะไม่มากก็น้อยนั่นแหละครับผมในสำหรับคนที่ไม่มีตังค์เติมเกมนะแล้วก็ไม่อยากทิ้งไอดีหลักเนาะวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ไม่ได้ยากนะ หาพลังงานทุกวันนะฮะมันจะมีฟรีทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็ได้ปุ๊บก็ซื้อพลังงานสักหน่อยหนึ่งก็ทำไปเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม